ต้องจับเข้าตั้งแบบนี้ค่ะ น้ำจะได้ไหลออกมาให้หมดทุกมุมเลย พักนี้นั่งขัดสมาธิอยู่กับพื้นมากไป หัวเข่าเดี้ยงค่ะสองข้างเลย ลุกขึ้นลุกลงลำบากก็เลยต้องซื้อ ไอ้ตัวนี้มาเพื่อช่วยนะคะ โอเค เดี๋ยวพ่นสีต่อค่ะ รอแห้งเนอะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วจะเสร็จไหมเนี่ย ออกไปดูข้างนอกกันค่ะ ให้ดูอากาศวันนี้ค่ะ หนึ่งร้อยสิบองศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ร้อนสุดๆเลย พักนี้ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเท่าไหร่นะคะ เพราะความร้อนทำให้ไม่อยากออก แต่ว่ามุ้งลวดเนี้ยอยากจะให้เสร็จมากเลย ป้ามีกระดาษ ก็เอากระดาษมาปูเพราะว่าเดี๋ยวจะเอา เอาเจ้าเนี่ย วางลงบนกระดาษ แล้วก็พ่นสีครับ ต้องเป่าเอาฝุ่นที่กระดาษออกก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นขึ้นมาเลอะสีหมดดูลมดิดูลม ถ้าไม่เอาหินทับไว้พังแน่เลย สรุปแล้ววันนี้ทำไม่เสร็จค่ะ ก็ต้องไปทำต่อวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันก่อนที่จะกลับไปทำงานหรือเปล่าเนาะ มันมืดก่อนนะ มันก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำต่อดูซิว่ามันจะเสร็จหรือเปล่า เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ